รากขดคือตรงไหนนะครับรากขดก็คือเส้นที่เป็นรากแก้วลงไปที่ทิ่มที่พื้น แล้วก็หมุนวนนะครับเราก็ตัดตรงที่ทิ่มที่พื้นนะครับ ลักษณะของกิ่งข้างจะออกแค่ตอนเด็กๆนะครับเขาจะออกแค่สองข้างซ้ายกับขวาเป็นแขนแบบนี้แต่แขนเนี่ยมันจะอ้วนจะใหญ่นะครับเวลาเขาเจริญเติบโตดีเขาจะอ้วนใหญ่การเลี้ยงลูกของกิ่งนี้จะได้เยอะ ส่วนอันนี้เรียกกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงจะขึ้นเป็นกลมๆสวยเลยจะออกสี่แฉกเลย ขึ้นกลมสวย วิธีการก็ปลูกเหมือนกันครับปลูกก็ฝังลงไป4 ใน 5 ส่วนนะครับฝังไปประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหลือไว้ข้างบนลอยๆหน่อยโดยไม่ต้องทำอะไรเลยหรือจะกบหญ้าบางๆก็ได้บางพื้นที่แดดจัดหรือว่าร้อนจัดนะครับเราก็ควรกบไว้แรกๆนะครับการปลูกควรรดน้ำทุกวันนะครับวันละ1 ครั้งอาจจะไม่ต้องมากนะครับ10 ลิตร15 ลิตร20 ลิตรแล้วแต่วงกว้างของน้ำนะครับผม หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ1 เดือนหรือ25 วันนะครับ สามารถให้ปุ๋ยได้นะครับจะเป็นอินทรีย์เคมี933ก็ใส่ได้1ช้อนหรือเป็นเคมี2577หรือสูตรเสมอก็ใส่ได้ครึ่งช้อนสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาแบ่งปันทุเรียนนะครับ เป็นกิ่งข้างสวยๆแบบนี้นะครับสดๆสวยๆนะครับแบบนี้เลยครับ ต้น นี้นะครับ ถุงเบอร์9นะครับผม ความสูงอยู่ประมาณ ลิ้นปี่ผมนะครับโดยประมาณทั่วๆไปใครมาก่อนก็เลือกได้ต้นยาวหน่อยใครมาทีหลังก็อาจจะสั้นหน่อยหรือต้นสั้นอาจจะอ้วนกว่าต้นยาวนะครับบางคนก็ชอบสั้นๆนะครับไม่ชอบยาว การปลูกต้นทุเรียนกิ่งข้างนะครับแบบนี้ข้อดีก็คือกิ่งก้านที่ออกไปนะครับจะใหญ่แล้วก็ต้นจะวนรอบเป็นกระโดงเป็นทรงสวยนะครับตอน2 ปี 2 ปีครึ่งนะครับผม การปลูกนะครับเราก็จะหันด้านที่เป็นหน้าใบนะครับไปทางทิศตะวันออกนะครับในช่วงที่ปลูกแล้วเราก็ปักหลักด้านหลังนะครับไว้แบบนี้นะครับ ต้นก็จะขึ้นตรงแล้วก็บิดไวนะครับผม ส่วนวิธีการปลูกนะครับไม้ตัวนี้บางท่านถามว่ามีรากขดไหมนะครับไม้ที่สวยๆแบบนี้นะครับใบเต็มตั้งแต่ล่างไม่หล่นไม่ร่วงนะครับ การเจริญเติบโตดีก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ไม้รุ่นนี้เพิ่งอายุประมาณ11 เดือนนะครับก็อาจจะยังเพิ่งเริ่มนะครับเราก็สามารถตัดได้เล็กๆครับเส้นมันก็ไม่ได้ใหญ่ รากขดคือตรงไหนนะครับรากขดก็คือเส้นที่เป็นรากแก้วลงไปที่ทิ่มที่พื้น แล้วก็หมุนวนนะครับเราก็ตัดตรงที่ทิ่มที่พื้นนะครับ วิธีหลังจากตัดแล้วนะครับควรจะ ลดราดยาป้องกันเชื้อรานะครับสารที่ใช้นะครับก็คือเมทาแล็กซิลนะครับวิธีการใช้ก็คือ1ช้อนกินข้าว เสมอต่อน้ำ10 ลิตรถ้าพูนๆใช้1ช้อนกินข้าวต่อน้ำ20 ลิตรนะครับปลูกเสร็จลดเส้นผ่าศูนย์กลาง60 เซนติเมตร70 เซนติเมตรแล้วก็ตุ้มนี้ให้เปียกให้ทั่วครับ แค่นี้
พี่นัทคะถ้าเกิดปลูกกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงพร้อมกันกิ่งแบบไหนจะให้ผลไวคะ
กิ่งข้างจะติดลูกง่ายกว่านะครับเพราะกิ่งข้างคือกิ่งที่
ค่ะ
มีโอกาสในการออกลูกเร็วกว่า กิ่งกระโดงคือกิ่งน้ำค้างที่อยู่ตามลำต้น เราเอามาทำพันธุ์แต่โดยปกติแล้วกิ่งน้ำค้างตัวเนี้ยเราจะแต่งทิ้งเรามันจะไม่มีประโยชน์อะไรถ้าไม่ได้เอามาทำพันธุ์ ครับ
พี่นัทลองเทียบให้ดูหน่อยค่ะลักษณะอ่ะกิ่งข้างกับกระโดงนะคะ
กิ่งกระโดงกับกิ่งข้าง โอเค อันนี้คือกิ่งกระโดง อันนี้คือกิ่งข้าง ลักษณะของกิ่งข้างจะออกแค่ตอนเด็กๆนะครับเขาจะออกแค่สองข้างซ้ายกับขวา เป็นแขนแบบนี้แต่แขนเนี่ยมันจะอ้วนจะใหญ่นะครับ เวลาเขาเจริญเติบโตดีเขาจะอ้วนใหญ่การเลี้ยงลูกของกิ่งนี้จะได้เยอะ ส่วนอันนี้เรียกกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงจะขึ้นเป็นกลมๆสวยเลย จะออกสี่แฉกเลย ขึ้นกลมสวย เลี้ยงไปเนี่ยต้องคอยตัดแต่งกิ่งที่เยอะเกินไปออกนะครับ เพื่อให้ตัวนี้เป็นกิ่งใหญ่ ครับ จะขึ้นต่างกัน การเจริญเติบโตก็จะต่างกัน
ค่ะ
กิ่งข้างจะโตไวกว่า
ราคากิ่งกระโดงกับข้างนี่
อันนี้ก็150อันนี้ก็150เหมือนกันครับ
ค่ะ
ถ้าใช้เยอะก็ลดได้บ้างครับ ตรงนี้นะครับผม
อย่างกิ่งข้างที่พี่นัทพาชมตอนนี้เป็นพันธุ์อะไรอยู่ค่ะ
หมอนทองครับ
หมอนทอง
ครับกิ่งกระโดงทั่วๆไปเลยนะ มีเยอะที่สุดคือพันธุ์หมอนทอง
ค่ะ
ถ้าพันธุ์อื่นนะครับหนามดำก้านยาวชะนีพวงมณีจะถามหากิ่งกระโดง หาได้น้อยมาก แทบจะไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีทำกันนะครับผม เพราะว่าหาตัวกิ่งยากนะครับ
กิ่งข้างพันหมอนทอง
ใช่ครับผม
150ต่างจังหวัดมีบริการส่งแบบไหนบ้างนะคะพี่นัท
อันนี้ต่างจังหวัดนะครับ ส่งกงไปรษณีย์ได้นะครับผมหนึ่งกงไซส์นี้ใส่ได้40ต้นนะครับ ไซส์นี้ได้50ต้นนะครับ
ค่ะ
ครับ ค่ากงทั่วประเทศราคาเดียวครับ 1,700 บาท รับของที่ไปรษณีย์นะครับ ของจะออกทุกวันจันทร์อังคารพุธ3วันนะครับ แล้วแต่กงว่างวันไหนนะครับ ตามคิว ครับผม
ส่งแบบตะกร้าแบบกล่องหนึ่งต้นสองต้นไม่มีนะคะ
ไม่มีครับผมเพราะว่าเคยส่งกล่องแล้วใบมันจะหล่นนะครับ
มีแต่แบบกง
เพราะว่ามันถึงช้ามันจะไม่เหมือนรถเขาจะให้เป็นพวกกงพาเลทไปก่อนนะครับผมมันก็จะไว
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ วิธีการปลูกก็เหมือนกันนะครับ รองด้วยโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ผสมน้ำราดยากันเชื้อราแล้วก็ยากันแมลงนะครับกันปลวกกันเสี้ยนดินกันแมงสามง่ามอะไรที่กัดกิน ดินกัดกินรากนะครับ วิธีการก็ปลูกเหมือนกันครับ ปลูกก็ฝังลงไป4 ใน 5 ส่วนนะครับ ฝังไปประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหลือไว้ข้างบนลอยๆหน่อย โดยไม่ต้องทำอะไรเลย หรือจะกบหญ้าบางๆก็ได้ บางพื้นที่แดดจัดหรือว่าร้อนจัดนะครับ เราก็ควรกบไว้ แรกๆนะครับ การปลูกควรรดน้ำทุกวันนะครับ วันละ1ครั้ง อาจจะไม่ต้องมากนะครับ10 ลิตร 15 ลิตร 20 ลิตร แล้วแต่วงกว้างของน้ำนะครับผม หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ1 เดือนหรือ 25 วันนะครับ สามารถให้ปุ๋ยได้นะครับ จะเป็นอินทรีย์เคมี 933 ก็ใส่ได้1ช้อน หรือเป็นเคมี 2577 หรือสูตรเสมอ ก็ใส่ได้ครึ่งช้อน การใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับ ต้นพันธุ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างของการใส่ ถ้าใส่ชิดต้นจะใส่มากไม่ได้นะครับ ส่วนยาจะฉีดได้เมื่อไหร่พ่นได้เมื่อไหร่ประมาณนี้นะครับแตกยอดใบอ่อนมาควรรักษาไว้นะครับถ้าเราปล่อยให้แมลงกิน มันก็จะ ไม่มียอด เพื่อการเจริญเติบโตกิ่งก็จะแตกออกข้างสเปะสปะทำให้เจริญเติบโตช้าถ้าเป็นแบบนี้นะครับจะโตเร็ว แบบนี้ก็ควรฉีดยาป้องกันแมลงตอนแรกนะครับเป็นพวกเพลี้ยไฟ แมงกัดกินใบนะครับก็จะใช้พวกอาบาพวกฟิโปนิลได้ หลังจากนั้นนะครับพอใบเริ่มแผ่เริ่มขยายนะครับก็ให้บวก ไทอะมีท็อกแซมหรืออะเซทาไปด้วย ยาเชื้อราที่บวกได้ก็จะเป็นการป้องกันนะครับก็เป็นพวกฟังกูลานหรือคาร์เบนดาซิมนะครับเริ่มจากยาพื้นๆก่อนนะครับผม ฮอร์โมนเอาตามถนัดนะครับท่านชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับ ที่เรามีร้านอำนวยการเกษตรนะครับคอยบริการท่านนะครับเป็น ยาปุ๋ย อุปกรณ์การเกษตรนะครับครบวงจรเลยครับเข้ามาดูได้นะครับผม ตรงนี้ก็บางท่านถามทำร่มไหมร่มทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับไม้พร้อมออกแดด 100% แต่ไม่ทำร่มก็ต้องรดน้ำสม่ำเสมอหรือฝนตกเยอะแล้วเนี่ยไม่ต้องทำเพราะอะไรเพราะความชื้นในบรรยากาศมันเริ่มเยอะถึงบางวันมันจะร้อนบ้างอะไรบ้างแต่พอเวลามันเข้าหน้าฝนมันจะเขาเรียกอะไรเหมือนฟ้าหลัวมีเมฆมากมันก็จะช่วยบังสลับเป็นเงาไปในตัวนะครับระยะนี้ก็เดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้ไปนะครับจนถึงเดือนกรกฎา ก่อนฝนจะตกชุกมากๆนะครับการปลูกทุเรียนเป็นช่วงที่กำลังดีครับแต่ถ้าฝนตกหนักมากๆตกวันเว้นวันตกทุกวันแบบนั้นการปลูกทุเรียนจะทำได้ยากนิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครมี เวลาช่วงนี้ใครเตรียมพร้อมแล้วก็กำลังปลูกเลยครับผม
พี่นัทคะ
ครับ
ปลูกทุเรียนต้องรักษาระยะใบ ทุเรียนมีระยะใบอะไรบ้างนะคะที่พี่นัทเคยบอก
เริ่มต้นนะครับเนี่ยแตกใบอ่อน อันดับที่หนึ่งเลยแตกใบอ่อนนะครับเป็นเขี้ยวงูนี่ครับ ก็ฉีดหนึ่งครั้งนะครับหลังจากนี้ปุ๊บก็จะเป็นฝักดาบฝักดาบก็อยู่ระยะประมาณนี้หรือใกล้กลางนะครับมันจะต่อจากระยะเนี้ยอีกประมาณ7วันนะครับเขาเรียกฝักดาบก็พ่นยาอีกครั้ง3ใบกลางใบเพนะครับจะเป็นระยะนี้ครับเดี๋ยวถอยมาทางนี้เขาเรียกใบกลางแล้ว
ค่ะ
ใบนี้แมงกำลังกินเพี้ยจักจั่นกำลังชอบใบกำลังกลางออกใบแบใบกลางครับ
ใบ ค่ะ
ประมาณนี้อันนี้เรียกใบเพฉลาดแล้วเพฉลาดใกล้แก่แล้วอันนี้ครับนี่อันนี้ใบเพฉลาดเป็นใบช่วงที่อ่อนแอที่สุดที่แมลงที่เพี้ยชอบดูดน้ำเลี้ยง
ค่ะ
กลางวันเขาจะใบห่อๆนิดๆครับ หลังจากนี้ประมาณ10วันเขาก็จะเป็นใบประมาณนี้
ก็จะแข็งขึ้นมา
ก็จะแข็งระยะนี้จะไม่ค่อยมีอะไรกินแล้วครับจะมีเพี้ยไรแดงกินระยะนี้ครับ อีกหนึ่งระยะ ก็จะมีแค่นี้ครับ
อย่าง
ไรแดงก็ใช้พวกไพริดาเบนพวกสไปโรไดโคเฟนนะครับ5
ค่ะ
วันครั้ง
อย่างช่วงนี้เข้าหน้าฝนนี่
ครับ
ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ระวังเพลี้ยครับ
เพลี้ย
เพลี้ยแมงกัดกินนะครับเยอะแต่ถามว่าเพลี้ยไฟเยอะไหมบางพื้นที่ถ้าไม่ได้รับการกำจัด ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์มันก็เยอะครับแต่จะเทียบกับเมื่อหน้าร้อนเดือน2
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาก็จะมีปริมาณลดลงจากสภาพอากาศนะครับผม
อย่างถ้าไรแดงหน้าฝนก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะพี่นพ
ไรแดงหน้าฝนบางพื้นที่ไม่ค่อยมีเพราะไม่เหมาะกับการแพร่พันธุ์แต่ ในพื้นที่ที่มันเคยลงไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเราไม่เคยฉีดไม่เคยพ่นใบด่างๆบางทีมันก็ซุกอยู่ใต้ใบครับต้องฉีดพ่นด้วยครับสักหนึ่งครั้งนะครับเรียกว่าลดจำนวนประชากรของไรแดงลงครับผมหรือจะกำจัดให้
ค่ะ
เกลี้ยงเลย ก็ฉีด2 ครั้งห่างกัน5 วัน ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสั่งได้นะครับสวยๆส่งกงได้ครับตั้งแต่10 ต้น20 ต้นนะครับเราส่งให้หมดเลยแต่ค่าส่งเท่ากันนะครับราคาเดียวทั่วประเทศ 1,700 บาทสนใจก็โทรมาที่เบอร์หรือ add ไลน์นะครับ0917938000 อีกเบอร์ก็ 0969626986 นะครับมีทั้ง2ไซส์นะครับมีทั้งกิ่งข้างแล้วก็มีทั้งกิ่งกระโดงนะครับ
กิ่งกระโดงก็
150เหมือนกัน ครับถ้าใครซื้อเยอะมารับเองนะครับ ก็อาจจะลดได้นิดหน่อยนะครับไซส์นี้แต่ว่าถ้าส่งก็ขอ150แล้วกันเพราะว่าถ้าส่งเนี่ยจะต้องใส่ถุงพลาสติกทุกต้นนะครับใส่ถุงเพราะไปรษณีย์ไม่ให้ผ่านถ้าไม่ใส่ถุงนะครับผม
ค่ะ กิ่งกระโดงกิ่งข้างราคาเท่ากันเลยนะคะ
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ
ครับผม
EP นี้